เราไม่มีพี่ๆทหารคอยปกป้อง ชายแดนทำไมถึงแบบแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเขาก็ไม่ให้ เขาก็ไม่ให้ไม่มีใครให้หรอกครับ ถ้ามันไม่จวนตัวไม่มีความจำเป็นจริงๆเฮ้ย เรา ไม่มีใครให้หรอก คุณลองคิดง่ายๆดิบ้านคุณน่ะ มีคนมาบอกอ่ะผมขอห้องห้องคุณสักห้องได้ไหม คุณจะให้ไหมล่ะ คุณก็ไม่ให้หรอก เพราะมันคือบ้านของคุณใช่ไหม มันคือที่ของคุณ มันคือ มันคือครอบครัวของคุณเนี่ยมันคือ ชีวิตของคุณเนี่ย ทำลำยอน <laughs> ถ้าคุณไม่มีใคร แล้วคุณคิดว่าพวกทหารน่ะ เขาไม่เหนื่อยอ่ะ ที่ต้องไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ เขาโอเคอาชีพทหารน่ะมันก็มีรายได้เข้าใจปะมันมีเงินเดือนมันมีสวัสดิการ คนหนึ่งไปเป็นทหาร เป็นอาชีพที่ถ้าไม่มีศึกไม่มีสงคราม คุณก็จะไม่ได้เห็นเขาแสดง ความสามารถอย่างเต็มที่หรอกแต่จริงๆทหารเนี่ยคือ คือมีแต่คนเก่งๆนะ ไม่ใช่ว่า ไก่จากไก่กากะโหลกกะลาไปเป็นจะไปเป็นทหารได้นะเขาจะต้องถูกฝึกให้ มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย แข็งแกร่งทางด้านจิตใจ มีความอดทน แล้วก็ต้องมีความเชื่อ มันต้องฝึกหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันมันไม่ใช่ง่ายๆหรอกครับแล้วทหารนะเก่งๆเยอะแยะ แต่วันนี้มันไม่ได้มาพูดเพื่อจะแบบเฮ้ยโอ้โห ผม ครอบครัวทหารรู้ดีใช่ ทุกคนรู้หมดแหละ ครอบครัวทหารยิ่งรู้ ว่าไม่ ไม่อยากให้มีการรบเลย เพราะกลัวคนที่บ้านจะต้องไปร่วมร่วมรบด้วย การไปร่วมรบนั่นก็คือ ต้องพูดเลยว่า ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยเท่านั้น แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไง แล้วคราวนี้เราจะต้องทำไงถ้าในถ้าเราจะมานั่งแบบ เฮฮาลันลาไม่สนใจ ขายของ กูไม่รู้ละกูเอาชีวิตตัวกูไว้ก่อน ก็ได้นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะใครอยากทำอะไรก็ทำเถอะแต่ผมอยากทำแบบนี้ ผมอยากรับ support ให้กำลังใจพี่ๆทหารทุกคน ทั้งครอบครัวทหารที่เสียชีวิตทหารที่ได้รับบาดเจ็บ นะฮะบางคนขาขาดบางคน ยอมรับเลยว่าให้ผมไปเป็นทหารผมก็ไม่กล้า มันยากมากเพื่อนๆคนที่จะเลือกที่ตัวเองที่จะไปอยู่ในสนามรบตรงนั้นน่ะ หนึ่งมันต้องอะไรมันต้องเป็นหน้าที่ สอง ใจมันต้องกล้าไปด้วย เพราะเขาก็ทุกคนก็มีลูกมีเมียปะ ทุกคนก็มีครอบครัวปะทุกคน ทุกคนก็อยากอยู่บ้านนอนหลับสบายอยู่แล้ว แต่มาถึงวันนี้ผมว่าพอพอก่อนไหม พอก่อนไหมเรื่องความขัดแย้ง ทะเลาะกันด่ากันการเมือง โดยเฉพาะไอ้พวกที่ชอบมาด้อยค่า ด้อยค่ากันเองอ่ะผมไม่ใช่ด้อยค่าเขานะแต่อย่ามาด้อยค่ากันเองเลยคนไทยด้วยกันทั้งนั้นแหละ ประเทศมาประกอบด้วยผู้คนมากมายอ่ะมันมันไม่มีใครถูกที่สุดหรอก แล้วมันไม่มีใครผิดที่สุดเหมือนกัน ไม่มีใครดีที่สุดและไม่มีใครเลวที่สุด ผมไม่ได้เลือกผมอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับพวกพรรคการเมืองนะผมไม่เกี่ยวกับพวกการเมืองใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วผมก็แบบ เหนื่อยหน่ายมากกับการเมืองเนี่ยผมบอกตรงๆผมก็เอาใจช่วยคนเดียวที่ผมเอาใจช่วยที่สุดคือประเทศไทย และตอนนี้ พี่น้องทหารนะตายไป ทุกคนนะก็มีครอบครัวหมดนะณวันที่ณวันที่คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวกลัวตายณวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงตัวเองเหลือเกิน เพราะคุณมีเหตุผลนู่นเหตุผลนี่คุณมีครอบครัวคุณมีเมียคุณมีลูก ทหารคนนั้นนะที่อยู่ในสนามรบเขาก็มีเหมือนกับคุณนั่นแหละ เขาก็มีชีวิตเหมือนกับคุณนั่นแหละ เอ๋ฝากให้เผาหน่อยร้อนนะ ร้อนฉี่เลย แล้วก็เอานี่ให้คุณเขาด้วยคุณก็จะต้องมีถ้วยแบ่งนิดนึง นี่เอาอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวไปตักให้เขาหน่อยนึง
รู้แล้วรู้แล้วเอาวางไว้ ข้าว
ผมดูตอนที่ผมอยู่เกาหลีผม
ข้าว มา
ผมนั่งดูข่าวดูคลิปผมสงสารมากว่า
มานี่
เราเราไม่ได้อยู่ท่ามกลาง การสู้รบแบบนี้ มากนักหรอกฮะในช่วง ในช่วงหลังๆเนี่ย
ข้าว
ทำให้เรารู้สึกไงว่า เออก็ไม่มีสนามรบไม่มีสงครามอะไรแล้วมันจำเป็นเหรอที่เราจะต้องแบบ สามัคคีกันนะเราก็กูก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมากูก็เอาความคิดของกูเป็นหลัก กูเนี่ยถูกสุดละมึงอะผิด
คุณอิดเอาอันไหน
กูอะดีมึงอะไม่ดี ทะเลาะกันเองอยู่นั่นแหละ เลิกทะเลาะกันสักทีนะฮะคนไทย
ไม่เผ็ดยังไงมี
เออมันมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่นี่เทผงไปครึ่งเดียวเองนะพี่เผา
เอาเอาอันไหนอันนี้ปะ
เผาเผาตักแบ่งออกมาก็ได้หรือเผาเดี๋ยวพ่อต้มน้ำใหม่ไหม
ไม่เป็นไร
จะให้มันแบบจางๆหน่อยไหม ขอบคุณมากครับคุณนะภูมิใจผมก็ ผมก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็ ให้ ส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเลย สิ่งที่ผมจะขออย่างเดียวคือว่าถ้าคุณเห็นว่ามันดีนะคุณไปทำคลิปของคุณเองเลยที่บ้านถ้าคุณถ้าคุณโอเคนะแม่ ผมว่าการการก้มกราบลงกับพื้นมัน บางคนอาจจะรู้สึกว่ามากไปน้อยไปบางคนอาจจะถือก็แล้วแต่แต่ผมเนี่ย ผมกราบได้โดย ไม่ติดใจอะไรเลย เวลาผมกราบพระในสิ่งที่ผมอะยังไม่เห็นข้างหน้าด้วยซ้ำว่า พระเขาจะช่วยจริงหรือเปล่าเรากราบพระขอให้เราสุขภาพแข็งแรงเรายังกราบได้เลย แต่เนี่ยเราเห็นคนน่ะที่เขาทำให้เราขนาดเนี้ย เขาเอาแม้กระทั่งชีวิตของเขาเองอ่ะ เขาไปปกปักรักษาแผ่นดินให้เราอยู่เนี่ยลูกเราเนี่ยยังนั่งอยู่สบายกิน สบายนอนหลับสบายทำไมเราจะกราบขอบคุณเขาไม่ได้ปะ ผมขอบคุณได้ผมกราบได้ผมไม่อายเลย ผมไม่อายเลยผมไม่ใช่พวกข้างทหารนะผมไม่ใช่ทหารดีผมก็ชื่นชม ทหารที่ไม่ดีเลย คนเรามันก็ประกอบกันไปเยอะแยะฮะมันไม่มีใครหรอกที่ดีทั้งหมด พื้นประเทศนี้โลกเนี้ยมันประกอบด้วยผู้คนทั้งดีและไม่ดี ดีมากดีน้อย เลวมากเลวน้อยก็ปะปนกันไป แต่ผมกราบหัวใจของทหารมากกว่าผมไม่อายด้วย ผมไม่อายเลยแม้ทหารคนนั้นจะเด็กกว่าผม ผมไม่อายเลยผมกล้ากราบถ้าให้ผมกราบผมก็กราบอีกได้ เพราะผมกราบใน ความเสียสละ ของเขา ผมกราบหัวใจเขา ถ้าไม่มีพวกเขา เราก็คงจะอยู่กันไม่เป็นไม่เป็นความสุขหรอกไม่มีความสุขหรอก ลูกเราคงจะไม่ได้ไปโรงเรียน เราก็คงจะไม่ได้ทำงานที่เรารัก ผมว่าพอกันเถอะฮะว่ามานั่งทะเลาะกันไปด้อยค่าเขา แลกกันไหมล่ะ คนที่ด้อยค่าคุณลงไปบ้างไหมล่ะ ไปอยู่หน้าหน้าสนามรบบ้างได้ไหมล่ะไปอยู่แนวหน้าบ้างได้ไหมล่ะ ลองดู
พาวกินสิลูกเราต้องไปแล้ว
คือเราอย่าไปว่ากันนะคือดาราก็มีความคิดเห็นหลากหลายนะผมไม่ว่าใคร ผมไม่ว่าใคร แต่นี่คือสิ่งที่ผมเติบโตมา ผมเติบโตมาแบบนี้แหละ แล้วผมก็จะเป็นแบบนี้แหละ ทั่วโลกเราก็มีสงครามกันหมดแล้ว คุณลองไปดูดิ ประเทศไหนที่มันไม่มีสงครามบ้างล่ะ ก็มีสงครามทั้งนั้นแหละ มาวันนี้คนไทยควรจะต้องทำตัวยังไง ควรจะต้องมานั่งนั่งทะเลาะกันเองอยู่อย่างนี้หรอ เพื่ออะไร
เอาหั่นใส่นี่เลยไหม
ทะเลาะเสร็จก็กลับบ้านไปกินข้าวไปนอนในห้องแอร์สบายๆ พรุ่งนี้ก็ไปไปทะเลาะกันใหม่ แล้วคนใครที่เดือดร้อนรู้ป่ะ ทหารไง ทหารต้องไปประจำหน้าแนว ต้องไปเตรียมพร้อม ทหารก็คนนะ เขาก็เหมือนคุณนั่นแหละ ผมมีเพื่อนเป็นทหารเยอะแยะเลย เขาก็เหมือนกันนี่แหละ มีรักโลภโกรธหลงมีความกลัว มีความเป็นห่วง แต่เชื่อว่าจิตใจของทหารทุกคนน่ะ เขาเลือกแล้วว่าเขาเขาเขาเป็นแบบนี้เขาทำอาชีพนี้ เขาเลือกแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีถอยละ มันไม่มีการหรอกที่จะเดินถอยหลังมันต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขากลัวหรือเขาเป็นห่วงคือ เขาเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลัง เอ๋เราจะไปสิบเอ็ดครึ่งไหม ตอนนี้สิบเอ็ดแล้วนะยังไม่มีใครทำเพายังไม่ทำเสร็จเลย เอ๋ไลน์ไปบอกเขาหน่อยสิสักสิบเอ็ดครึ่งก็ได้ แต่เขาห่วงคนข้างหลัง เขาห่วงภรรยา เขาห่วงแม่ที่แก่แล้วเขาห่วงพ่อที่แก่แล้ว เขาห่วงลูกอีกสองคนที่ยังเล็กอยู่แปดขวบเก้าขวบ บางคนเพิ่งคลอดสองขวบ เพราะฉะนั้น แล้วคนที่ คนที่ต้องต้องอดทน มากๆคือ คนเป็นพ่อเป็นแม่และคนที่เป็นภรรยา คุณรู้ไหมว่าการที่ มีคนคนหนึ่งอ่ะ ในครอบครัวที่ต้องไปอยู่ประจำที่ชายแดนอ่ะคนในครอบครัวเนี่ยนอนหลับไม่เป็นสุขเลย เขานอนหลับไม่เป็นสุขแน่ๆเพราะเขาอ่ะห่วง เขาห่วงสามี เขาห่วงพ่อ เขาห่วงลูกเขา เขาแทบจะ ไม่อยากดูข่าวเลย ว่าวันนี้มีทหารคนไหนอะ เสียชีวิตบ้างเขากลัวกลัวจะได้ยิน ได้ยินชื่อ
มามี
อืม
กระแตงเต็นสิบสี่วันแล้ว
กินขนมปัง
ฮะ
กระแตงเต็น
กินขนมปังไหม
อะไรนะ
กินขนมปังไหมอะมันเผ็ด
เผ็ดใช่ไหมพ่อพ่อต้มน้ำให้ใหม่ดีกว่า
เอาห่อใหม่เลย
ไม่เป็นไร
พ่อใหม่ไหม
ไม่เดี๋ยวเรากินอันนี้
เผาเดี๋ยวลูกกินไม่ได้เดี๋ยวลูกปวดเดี๋ยวปวดพอพอปวดท้อง
เรากินอันนี้
ฮะ อ๋องั้นไม่เอาเลยใช่ไหม เขาไม่กล้าแม้จะดูข่าวแต่มันก็ต้องดู มันก็ต้องเช็ค ดูข่าวไปก็กลัวไป ทุกคนเจ็บปวดหมดแหละ แต่ในขณะที่ พวกเราดารา ก็ยังมานั่งคิดถึงงานของเรากันอยู่ ผมไม่ใช่การเมืองนะอย่าลากผมไปนะเพื่อนๆผมอย่าลากผมไปนะผมไม่การเมืองใดๆทั้งสิ้นนะ ผมไม่อิงกับพรรคการเมืองไหนๆเลยนะผมก็จะเลือกตามสิทธิ์ของผม ตามหน้าที่ของคนไทยของผม แต่ผมแค่รู้สึกว่าสถานการณ์เนี้ยผมอยากให้คนไทยอ่ะ หันมา สามัคคีกัน ยิ่งเราทะเลาะกันยิ่งเราอ่อนแอกันเท่าไหร่ คนที่เป็นเพื่อนบ้านอ่ะเขาก็รอจะขย่ำเราอยู่ ถึงเวลาหรือยังที่เราต้อง support กันต้องให้กำลังใจกัน ปุ้ยคอสมิกขอบคุณมากปุ้ย ขอบคุณมากนะมันถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะเลิกทะเลาะกันสักที ตอนนี้มันเหลือแค่เราแล้วเราต้องจับมือกัน ไม่ต้องไปว่าหรอกเขาก็มีสิทธิ์คิดไม่ว่าจะเป็นใครเป็นพรรคการเมืองไหนผมพูดจริงๆ เขามีสิทธิ์ที่จะคิด ไม่ต้องไปว่ากัน
ป้าป๋อ
แต่ support คนที่เขาทำหน้าที่จริงๆมากกว่า
ป้าป๋อ
ครับ
ไส้กรอกนี้กรอบมากอะ
แล้วไส้กรอกมันยังไม่ได้อุ่นเลยนะ
อุ่นแล้ว
อร่อยไหมครับ
กรอบมาก
อืมเผากินได้พ่อก็ดีใจ อย่าทะเลาะกันเลยเพื่อนๆ ขนาดผมผมดูจาก คือทุกคนได้รับความเดือดร้อนหมดแหละ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิป คลิปที่เราทำอ่ะมัน มันดีนะเพื่อนๆลองลองทำดูนะ ลองทำคลิป ยกมือไหว้ แบบที่เราทำหรือจะกราบก็ได้ไม่กราบก็ได้ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่จิตใจของคุณเลยคุณอยากทำอะไรคุณทำแต่ผมคิดว่ามันเป็นการขอบคุณและก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารทุกคน ถ้ามันทำให้เป็นกระแสของ ความสามัคคีกระแสของความขอบคุณจากใจ เป็นกระแสแห่งความ ความสำนึกใน ในความเสียสละของพี่น้องทหารเราทำออกไปมันอาจจะได้กำลังใจทหารเขาก็ยังรู้ว่าแนวหลังยังเป็นกำลังใจ ผมไม่ขอบคุณมากครับคือผมไม่ไม่แน่ใจไอ้เรื่องการกราบผมกราบไม่อายหรอก เพราะว่ากราบพระผมก็กราบได้ เดี๋ยวนี้พระดีพระไม่ดีก็ไม่รู้ละกราบพระเรายังกราบได้เลย แล้วบางทีกราบพระให้พระคุ้มครองเราอะ ทำไมผมจะกราบทหารไม่ได้เพราะทหารเขาก็คุ้มครองผมอยู่ เขาก็ปกป้องเขาก็ดูแลพวกเรานี่เขาเป็นคนเป็นๆด้วยซ้ำ ไม่ว่าทหารคนนั้นจะมียศอะไร โดยเฉพาะทหารที่อยู่แนวหน้าพลทหาร ทหารน้อยต่างๆเนี่ยที่ทำ หน้างานเนี่ย ผมอยากจะกราบขอบคุณเขาจริงๆบางคนเด็กกว่าผมเยอะบางคนเป็นรุ่นลูกด้วยผมก็ กราบได้ เพราะนี่คือการแสดงออกของผมว่า ผมกราบคารวะในหัวใจของเขา ผมกราบในคุณงามความดีของเขาถูกต้องครับ ส่งส่งกำลังใจไปให้เขาเถอะครับเพื่อนๆ เราส่งกำลังใจไปให้เขาเราไม่ต้องไปอิงกับการเมืองใดๆผมไม่ต้องการพูดถึงพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ มีไอเดียในการ ในการ แสดงออกยังไงก็ตามแต่ แต่ผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ยามศึกสงครามต้อง ต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารเยอะๆนะครับ ผมเติบโตมาจากครอบครัวข้าราชการ ผมรับครอบครัวผมก็รับใช้แผ่นดินนี้มาโดยตลอด บ้านเราได้รับสวัสดิการ ต่างๆพ่อแม่เจ็บป่วยนี่คือเบิกได้หมด จากการทำหน้าที่ ในสายข้าราชการ เพราะฉะนั้นก็ อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่ ที่รู้สึกว่าเป็นห่วง พี่น้องทหารของเรา ที่อยู่แนวหน้า รวมถึงครอบครัวทุกครอบครัวครอบครัวทหารทุกคนภรรยาลูก พ่อแม่ที่กำลังเป็นห่วง ลูกเป็นห่วงสามีที่อยู่แนวหน้าในขณะนี้ ผมขอ เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ อะไรที่ทำได้ก็จะพยายามสื่อสารออกไป